ครับมันก็
เอาน้ำอยู่ใส่สิมี บ่มีน้ำดอก ย่านตะงาไม่อยู่ข้าเท่าละ
เขาก็มีกติกานะครับคือสี่โมงตรงนะครับเพราะว่างวดก่อนนี่เขาก็ลองเบิ่งแล้วเขาลองลองลงก่อนนิดนึงนะครับผู้ที่มาล่อดักอยู่นะครับผู้ที่มาถ่าเอาเวลาที่เขาลงแล้วมาต่อราคารถนั่นนะก็มีนะครับเขาเลยจำเป็นต้องเอาตามกติกานะครับสี่โมงตรงคือสี่โมงตรงนะครับผู้ที่หลีอยู่น้ำต้นอยู่ป่าอยู่ข้าพวกนั้นถ่ามาต่อ ที่หลังนะครับมันมีแล้วนะครับคือมันผ่านมาเขาก็มีประสบการณ์ทุกๆอย่างนะครับที่เขาเห็นมาเขาก็จังได้ตั้งกติกาขึ้นมานะครับ พี่น้องเส้นแหคงที่เข้าใจผู้เพิ่นเคยไปนะครับผู้เพิ่นเคยไปเพิ่นก็เข้าใจอยู่ดอก เวลาคือเวลานะครับเพราะว่าจังได้ก็อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าจมนะครับขันจมแล้วก็สิบ่ได้บุญอันนี้ถือว่าเงินทุกบาททุกตังค์เข้าเข้าวัดนะครับเข้าวัดแล้วก็ ทำในที่สาธารณประโยชน์ต่างๆในหมู่บ้านเฮาทั้งสองหมู่นะครับบ่ได้ไปเก็บเขาพกเขาห่อผู้ใดนะครับเพราะว่า เข้ากับซอยกันมาทั้งสี่ตลอดนะครับสำหรับพี่น้องบ้านเราใหญ่เข้าทั้งสองหมู่นะครับสำหรับคณะกรรมการที่ดูแลรอบบริเวณหนองเข้ากับซอยๆกันนะครับเบิ้งนะครับมันจะมีเครื่องหมายพิเศษอยู่สำหรับ ไอ้เครื่องหมายที่เดินฟังนะครับมันจะมี ติดอยู่ทางบ้านไร่เพิ่นนะครับอันผู้ใดบ่มีก็เอาขึ้นมาทางกองบริการนะครับเข้าสิได้ประชาสัมพันธ์ให้เบิ้งว่านี่คนผู้นี้เป็นคนเอาเปรียบสังคมนะครับเป็นคนที่บ่เอาใจหมู่ใจพวกนะครับเขาว่าแดงแดงกับว่าแดงน้ำเขาว่าขาวกับว่าขาวน้ำเขานะครับมันก็สิมีบางส่วนพี่น้องเขาเห็นจับขึ้นมาเลยนะครับจากการเข้ากับพร้อมที่สิ ประชาสัมพันธ์แล้วก็ที่ที่นายเบิ้งนะครับให้พี่น้องเขาได้เบิ้งน้ำกันว่าคนผู้นี้นิสัยเป็นแบบนี้นะครับ ครับแล้วก็ขอขอบพระคุณนะครับเซียนแหทุกทุกท่านนะครับที่ได้เดินทางมาร่วม
เอาลงไปแม่
การการกุศลในมื้อนี้
ที่มันเอาอยู่ทั้งทั้งวิธี
ที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับบ่มีเสียงโห่เสียงแซวนะครับเพราะว่าเพิ่นตั้งใจมาแล้วเพิ่นจังได้เพิ่นก็มาเพิ่น
เอามอเตอร์ไซค์ออกเข้าไปได้
ผู้ตั้งใจเพิ่นมาแต่เช้าๆอันนี้นะครับมาแต่เช้าๆเอามาตั้งหมู่บ้านก็มีจุ่มเพิ่นเอา
ก็ว่ามันไม่เสีย
ใช่ล่ะพญาน้อมเอารถเจ้านี้
พ่อล้มเนี่ยนี่
บ่ลงไปเรียนได้มันบ่แมันรถข่อยข่อยบ่บายเด้
ต่อราคา
รถออกให้เพิ่นได้จ้า
ก็จะมีนะครับเพราะว่าเขาเป็นมาหลายหนองแล้ว
ไปได้ไปได้
เขาเลยต้องมีกติกาว่าเอาตามเวลาที่เวลานะครับ
ไปได้มันไปบ่ได้ครับบ่ได้เลยลูกกรุงเทพ
ให้พี่น้องเข้าดู
เขาบ่บายเด้เขาก็ย่านผ้า ลงหนอง
รถน้องพ่อไว้ตัว
มันสิตกหนองเนี่ยล่ะเอ้ย รถมอเตอร์ไซค์นี่แหม มันบ่เป็นหยังเมืองให้อยู่นั่นล่ะ
ไปโอ้ยพี่น้อม
เอาไปจอดฟังเดียวกันคุณแม่กับรถกระบะคุณแม่
รถเพิ่นก่อนเนี่ยเพิ่นจะไปข้างหน้าพะนะ ทั้งเพิ่นกำลังเมามาด้วย
จอดฟังคุณแม่
วัดใช่ปะ ไป ไป เมาไปเรื่อยๆแล้วใครว่านะ เออ ไปรถ
เอาเครื่องไม้นะครับ
ไปหนอมก็โอ้ยพะลุงหนอม
เดี๋ยวไปจอด
เจ้า
ตามนะครับ
เบิ้งเบิ้งเบิ้งเล็กเล็กเล็กครับเออไปรถไป
บ่มีหมองไปแหมบ่ยอมไป
รอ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 นาลุงน้อมรอนาบ่เบียด
ไปไป ไป
รู้บ่
ไป
ไปไปไปผ่านผ่าน ไอ้มันบูมาอหย่าง
ก็ไปตามอารมณ์ของเขานั่นแหละ
ความเมาดิ ความเมาไปได้หมดดิ
บ่คิดว่ามันสิเกะกะเคียงของผู้อื่นเด้เดี๋ยวนี้
ไปมาผมมีรถผู้ใดตันทาง ไม่มีกองลงเลย
ย่างเอา นี่ละห้อมน้องเก้าไปนี่ ปลาดุกบ่ต้องห่วงเลย
โอ้ยเพิ่งไม่ทันได้ขึ้นมันแล้วดอกมันจะเข้าไป
มาอยู่เหลี่ยมนี่กว้างเติบอยู่เด้น้องเนาะเอาเบิ่งเพิ่นๆเบิ่งเพิ่นๆไปว่า ก็ได้ มุมนี้ขึ้นนี้หมดนี่โอ้ยคักโพด เราก็บ่ต้องให้มันลึกจังซี่
ลากห้าวซุ้ม
เออเอาเอาหน้านี้ขึ้นไปเลย
ห้าวซุ้มนี้ไหม
เออ
ต้นป่ายุคอกยุคาห้าวไปถมทางเส้นนั้นไหม เอาเป็นเพียงทางยางมาตะบันดง
เออ
เห็นบ่ ได้ทั้งสองอย่างได้ทั้งหนองได้ทั้งทาง
นั่นแหละ
ถ้าผู้บริหารดีๆ หนองก็จะกว้างแม่นบ่ เอาทั้งดินหนองอ่ะไปถมทางมาเลยแบบนี้ ดินบ่อึดบ่อยากก็ไม่ได้วิ่งไกลอีกต่างหากเนาะ
บ่
วิ่งใกล้ๆนี่แม่พี่ปนแม่นบ่จะว่า
อืม
หนองเราก็จะเพิ่มขึ้นทางเราก็จะสูงขึ้น เฮ็ดไปทีละนิดละหน่อยก็ได้